สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ เมื่อวานนี้ครูได้ติวอุปมาอุปไมยของ ระดับปริญญาตรีปริญญาโทแล้วเนาะวันนี้มาเป็นของระดับปวช ปวส และก็อนุปริญญากันบ้างครับ นักเรียนต้องทราบว่าแม้ว่านักเรียนจะสอบระดับที่เป็นปวช ปวส หรือระดับที่เป็นปริญญาตรีปริญญาโท ให้ฝึกทำข้อสอบของกันและกันนะครับนักเรียนไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยคณิตอังกฤษกฎหมายอะไรเงี้ยครับลองทำทั้งสองอย่างเลยเพราะว่าจริงๆแล้วข้อสอบมันไม่ได้ห่างกันมาก ใครสอบปวช ปวส ก็สามารถทำของระดับปตรีปโทได้ หรือใครสอบระดับปตรีปโทก็จะทำของปวช ปวส ได้ นักเรียนลองไปทำได้ครับ เนื้อหาไม่ต่างกันเลย ดังนั้นถ้านักเรียนทำทั้งสองอย่าง นักเรียนก็จะได้เนื้อหาที่ครอบคลุมและได้เห็นโจทย์ที่หลากหลาย โอเคนะครับ นั่นจะเป็นเหตุผลว่าครูเฉลยทุกระดับเลย เพื่อนักเรียนจะได้ศึกษาทั้งตรีโทแล้วก็ปวช ปวส ประมาณนี้เนาะชี้แจง ต่อมาอุปมาอุปไมยเมื่อวานครูเฉลยตรีโทไปแล้ว วันนี้ครูเฉลยของปวช ปวส บ้าง ทุกคนต้องทราบว่าปีหนึ่งออก 5 ข้อ 10 คะแนน ซึ่งถ้านักเรียนรู้หลักการทำที่ถูกต้องนักเรียนจะสามารถเก็บคะแนนได้เลยครับ มีลุ้นเก็บถึงเต็มๆเลย 10 คะแนน แต่ถ้านักเรียนไม่รู้หลักการทำมันจะค่อนข้างยาก อุปมาอุปไมยถ้าเราไม่เคยทำไม่รู้ทิศทางว่าเขาดูยังไง มันก็ยาก นี่เรื่องจริงครับเนี่ย คือประเด็นอุปมาอุปไมยเวลาออกข้อสอบมันไม่ได้ยากมาก แต่ประเด็นคือเราไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไปพิจารณา ถูกไหมครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าที่ครูมาสอนนักเรียนนักเรียนจะเห็นวิธีการพิจารณาที่ถูกต้อง และก็ตรงตามแนวกพเวลานักเรียนสอบจริงจะได้ทำได้ จริงๆวิธีการทำค่อนข้าง มีเทคนิคนะนักเรียนจริงๆแล้ว จะบอกว่าไม่มีเทคนิคก็ไม่ได้ ก็คือมันก็มีเทคนิคเนี่ยถ้านักเรียนไม่รู้วิธีทำนักเรียนจะทำไม่ได้ ใครยังไม่ดูปตรีปโทเมื่อวานอย่าลืมไปดูนะครับ ใครหาไม่เจอครูแปะไว้ใต้คอมเมนต์โอเคนะ สำหรับชีทนี้ใครอยากได้ก็แปะไว้ที่ใต้คอมเมนต์เหมือนกันนะครับ ไปเรียนกันแน่นอนนักเรียนต้องทราบเนาะข้อสอบจากกพเป็นของกพนั่นแหละ เพราะฉะนั้นความมาตรฐานยากง่ายมันก็เหมือนข้อสอบจริงเลยนะครับ ข้อสอบจริงก็ ประมาณนี้เลย แล้วก็เอาหลาย ๆ ข้อไปออกด้วยครับ ก่อนอื่นครับ ก่อนที่จะไปเรียนแนะนำนิดนึงเนาะสำหรับนักเรียนที่สมัครกพ65 ไม่ว่าจะเป็นรอบอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-exam หรือรอบ paper ครับ รอบ e หรือรอบ paper ไม่ว่านักเรียนจะสมัครรอบไหนเนื้อหาการสอบยังคงเหมือนเดิมเนาะต้องการบอกอย่างนี้ แค่ต่างกันที่วิธีการ ที่เราจะทำข้อสอบทำข้อสอบบนคอมพิวเตอร์หรือทำข้อสอบโดยฝนบนกระดาษ ซึ่งก็มีข้อดีข้อจำกัดต่างกัน ถ้าใครอยากรู้มองไปที่ใต้คอมเมนต์เดี๋ยวแปะไว้ให้เช่นกันครับ ระหว่าง e-exam กับ paper เนาะจะได้ตัดสินใจง่ายๆ ต่อมาครับนักเรียน อันนี้คือสรุปครับ สรุปกพ64 ซึ่งอัปเดตล่าสุดจากครูเลยนะครับ อัปเดตล่าสุดของล่าสุดไม่มีใหม่กว่านี้แล้วเนี่ย เพราะว่าเป็นการสอบของปีนี้เลย 8 ปพค64 ที่ผ่านมา พูดง่ายๆก็คือเป็นกพ64 แล้วครับ ซึ่งครูแจกแจงไว้อย่างละเอียดว่ากฎหมายควรจะอ่านอะไร คณิตควรจะอ่านอะไร ไทยอ่านอะไร อุปมาอ่านอะไร ถูกไหมครับ อนุกรมอ่านกี่ชนิดอะไรเงี้ยครับ อังกฤษต้องอ่านแบบไหน ครูแนะนำไว้ทุกอย่างแล้ว บริหารเวลาต้องเริ่มจากใครก่อน ถูกไหมครับ แล้วก็ วิธีเดาข้อสอบถ้ามันทำไม่ทันต้องทำยังไงครูบอกทุกๆอย่างทุกๆเทคนิคไว้บนนี้แล้วครับเนี่ยยอดแชร์ตอนนี้เกือบ 4,000 คนแล้วดังนั้นแนะนำนักเรียนไปใครจะสอบวันที่ 29 นี้ หรือใครจะสอบกพ65ครับ ดูโพสต์นี้ดีๆนักเรียนไปอ่านเนื้อหาเนี่ยครับที่ครูบอกไว้ในนี้นักเรียนจะรู้ว่าตัวเองจะต้องอ่านอะไรบ้างเพื่อสอบกพซึ่งปัจจุบันแล้วล่าสุดเลย จากนั้นนักเรียนคลิกตรงนี้ครับเพิ่มเติมเนี่ยเนาะเนี่ยครับครูจะบอก แปะคลิปติวไว้ให้ด้วยโอเคนะ ใครหาโพสต์นี้ไม่เจอมองไปที่ใต้คอมเมนต์เหมือนกันครับครูจะแปะให้ทั้งหมดเลยสิ่งที่ครูพูดเนาะ ต่อมาครับก่อนไปเรียนครับชี้แจงนิดนึง ก่อนไปเรียนแนะนำให้นักเรียนกด Subscribe ให้ช่องครูครับนักเรียนจะรู้ว่ามันเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนมากๆครับไม่ได้โกหกถ้านักเรียนหาช่องครูไม่เจอ search ไปที่ช่อง YouTube พิมพ์อาจารย์ศักดิ์ชัยเกิดพิทักษ์ มันจะเข้ามาหน้านี้เนาะจากนั้นสิ่งที่นักเรียนต้องทำคือถ้าเป็นภาษาอังกฤษคือกดครับกดตัวนี้กด Subscribe ครับ ภาษาไทยก็คือกดติดตาม จากนั้นสิ่งที่นักเรียนต้องมองมี2ส่วนครับลองไปกดได้นักเรียนจะพบขุมทรัพย์ขุมทรัพย์แรกเรียก playlist นักเรียนลองกดตรงนี้ครับนักเรียนจะพบว่าครูแบ่งหมวดหมู่การติวเป็นรายวิชาแบ่งหมวดหมู่การติวเป็นรายเขาเรียกอะไรครับรายสำนักงานจะสอบท้องถิ่นจะสอบกศนสอบกทมอะไรเงี้ยครับครูแยกไว้ให้ด้วยเนาะ แล้วก็กพก็มีติวแยกรายวิชาดังนั้นลองกดดูครับขุมทรัพย์ที่1ขุมทรัพย์ playlist ครับ ขุมทรัพย์ที่2ขุมทรัพย์ชุมชนครับแนะนำให้นักเรียนลองกดดูสิครับแนะนำลองกดดูสิ2แถบเนี้ย อันนี้ภาษาไทยคือชุมชนอีกอันนึงภาษาไทยคือ playlist แนะนำนักเรียนกด2ตุ่มเนี่ยครับลองกดดูแล้วนักเรียนจะพบว่าครูโพสต์อะไรไว้ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนครับ playlist ครูแบ่งหมวดหมู่การติวส่วน community หรือชุมชนครูแบ่งสารบัญการติวดังนั้นช่องของครูจะเป็นประโยชน์ต่อการสอบของนักเรียนแน่นอนครับลองไปดูได้เนาะและการกด Subscribe ไว้จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ครูอัปเดตเคลียร์นะครับ ต่อมานักเรียนเรียนกับครูไม่ต้องเสียตังค์ครับโอเคนะครับครูสอนฟรีจริงๆแต่ถ้านักเรียนอยากจะช่วยเหลือครูก็กดไลค์ให้บ้างกด Subscribe ให้บ้างครูก็ดีใจแล้วโอเคนะครับเป็นกำลังใจให้ครูในการสอนต่อไป และถ้านักเรียนอยากให้ครูมีรายได้เล็กๆน้อยๆก็อย่างที่นักเรียนทราบครับเวลานักเรียนดูคลิปวิดีโอของครูมันไม่ค่อยขึ้นหรอกโฆษณาเนาะแต่ถ้าขึ้นโฆษณาขึ้นมาเมื่อไหร่มันจะเป็นโฆษณาครับเนี่ยที่ขึ้นบนช่อง YouTube ของครู ถ้านักเรียนไม่กดข้ามครูก็ได้รายได้เล็กๆน้อยๆไว้จ่ายค่าไฟจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตอะไรก็แล้วแต่เนาะ แต่ถ้าเรียนกดข้ามครูก็จะไม่ได้รายได้อะไรประมาณนี้เคยเห็นใช่ไหมครับโฆษณาบน YouTube อะไรเงี้ยครับ นักเรียนฟังครูสอนไปมันมีโฆษณาขึ้นมา ถ้านักเรียนช่วยครูโดยไม่กดข้ามนักเรียนก็จะช่วยให้ครูมีรายได้เล็กๆน้อยๆเนาะประมาณนั้นครับชี้แจงโอเคนะครับ ไปเรียนกันเลยมาดูอุปมาอุปไมยของปวชปวสครับอันดับแรกนักเรียนต้องทราบว่า ถ้านักเรียนเห็นไม่ว่านักเรียนจะสอบกพของกพของกศนของกทมใช่ไหมครับของศาลยุติธรรมของอัยการ อะไรก็แล้วแต่ถ้านักเรียนเห็นคำว่าการวิเคราะห์เชิงนามธรรมภากครูผู้ช่วยอะไรก็แล้วแต่เนาะถ้านักเรียนเห็นคำนี้ครับการวิเคราะห์เชิงนามธรรมให้นักเรียนรู้ทันทีว่ามันหมายถึงอุปมาอุปไมย ดังนั้นถ้าการสอบใดมีการวิเคราะห์เชิงนามธรรมให้นักเรียนรู้ทันทีว่านั่นคือการฝึกฝนอุปมาอุปไมยถ้านักเรียนฝึกฝนอุปมาอุปไมยไปสอบนักเรียนจะทำได้โอเคนะครับเคลียร์แล้วเนาะ ต่อไปนี้คำว่าคิดวิเคราะห์เชิงนามธรรมจงรู้ว่ามันคืออุปมาอุปไมยนะครับอุปมาอุปไมยก็คือการเปรียบเทียบในแง่มุมที่ถูกต้องในแง่มุมที่ชัดเจนในแง่มุมที่มีความสัมพันธ์กับโจทย์นั่นคืออุปมาอุปไมย นักเรียนเปรียบเทียบเรียนต้องดูดีๆว่ามันมีความสัมพันธ์กับโจทย์จริงหรือเปล่า ประมาณนั้นเมื่อวานครูเฉลยป.ตรีไว้แล้วทุกคนน่าจะทราบเนาะเห็นแนวทางการคิดมากขึ้นเนาะใครหาไม่เจอเดี๋ยวแปะไว้ใต้คอมเมนต์นะครับเฉลยป.ตรีอันนี้เฉลยปวชปวสครูบอกเลย ของข้อสอบชุดนี้ของปวชปวสค่อนข้างซับซ้อนด้วยซ้ำ ดังนั้นถ้านักเรียนฝึกปวชปวสนักเรียนจะได้แนวคิดอีกเยอะเหมือนกัน ดังนั้นใครเรียนป.ตรีป.โทอย่าดูถูกปวชปวส ข้อสอบมันใกล้เคียงกันเลยแล้วก็มียากกว่าน้อยกว่าด้วยแล้วแต่ดังนั้นฝึกฝน2อย่างนะครับมาดูข้อสอบ ข้อแรกเหมือนจะยากแต่ไม่มากใช่ไหมครับนักเรียนจีวรนักเรียนรู้จักจีวรไหมครับจีวรก็คือ จินตนาการครับจีวร ถ้าเป็นพระใช่ไหมใช้พระก็จะเป็นจีวรพระสีเหลืองๆนะครับนักเรียนที่พระเอาไว้คาดบ่าเอียงข้างหนึ่งอ่ะนักเรียนเคยเห็นเนาะใครบวชพระก็จะนึกออกจีวรก็จะมาแบบเวลาพระใส่ก็จะเอียงข้างหนึ่งอะไรเงี้ยครับจีวรนะ เห็นภาพเนาะพระก็จะเปิดแข่งข้างหนึ่งเหมือนเราฉีดวัคซีนอะแล้วก็จีวรสะพายข้างอะ พูดง่ายๆคือใส่แบบเปิดข้างอะครับจีวรอะไรประมาณนี้เนาะ เขาเปรียบจีวรเทียบกับเสื้อจีวรเสมือนเสื้อของพระใช่ปะเนี่ยจินตนาการออกเนาะ จีวรก็หมายถึงว่าเสื้อพระนั่นเอง เขาเปรียบเทียบให้เหมือนกับเสื้อในที่นี้ก็คือเสื้อพระ นั่นจินตนาการง่ายๆพระสงฆ์เวลาเขาใส่เขาไม่มีเสื้อผ้าเหมือนเราเนาะเพราะว่าเขาต้องห่มจีวรเพราะว่าเป็นชุดทางศาสนาอะไรเงี้ยครับ เรานับถือศาสนาพุทธเราทราบอยู่แล้วเนาะจีวรของพระก็คือเสื้อของพระนั่นเองแต่พระจะไม่ใส่เสื้อผ้าแฟชั่นเหมือนเราจะใส่จีวรแทนเสื้อผ้าชัดเจนไหมครับดังนั้นจีวรก็คล้ายกับเสื้อผ้าของพระนั่นเองถูกไหม ต่อไปย่ามล่ะย่ามของพระ นักเรียนคิดว่าย่ามของพระ เทียบได้กับอะไรครับของเราถูกปะ จีวรของพระเนี่ยเทียบได้กับเสื้อของเรานั่นเอง ถูกไหมครับแล้วย่ามของพระนักเรียนคิดว่าเทียบกับอะไรของเรารู้จักย่ามไหมครับเนี่ยย่ามคือสิ่งที่พระสะพายครับเนี่ย เป็นรูปคล้ายๆเงี้ยครับ ครูวาดให้ดู เป็นถุงผ้านั่นเองปัจจุบันนี้เราเรียกถุงผ้า ที่ใครเพื่อนเราถือถุงผ้ามาเรา ชอบแซวเพื่อนว่าย่ามอ่ะใช่ไหมครับจริงๆเรื่องจริงครับเนี่ยพระอะครับเขาใช้ถุงผ้ามานานแล้วพระท่านใช้ถุงผ้ามานานแล้วถุงผ้านั่นแหละปัจจุบันเนี้ยเรา ดีไซน์ถุงผ้ามาเป็นแฟชั่นแล้วก็เอาถุงผ้ามาใส่ของแทนพลาสติกใช่ไหมครับนั่นแหละเหมือนกัน ดังนั้น พระเขามีถุงผ้ามานานแล้วท่านมีถุงผ้ามานานแล้วถุงผ้าของพระเรียกย่ามนั่นเองย่ามคืออุปกรณ์ใส่ของ ดังนั้นนักเรียนคิดว่าเทียบกับอะไรของเราดังนั้นย่ามก็น่าจะเทียบกับกระเป๋าใช่หรือไม่ จินตนาการออกเนาะนักเรียน ให้นักเรียนสังเกตข้อสอบระหว่างข้อสอบป.ตรีป.โทกับข้อสอบปวชปวสเนาะป.ตรีป.โทจะ ให้หาคำสองคำพร้อมกันเลยใช่ปะแต่ปวชปวสจะให้หาคำแค่คำเดียวจินตนาการครูสอนไปวันเห็นภาพไหมครับ ถ้ามี question mark 2 อันนี่คือระดับป.ตรีป.โทจะให้หา คำตอบ2อันเลย แต่ถ้าเป็นระดับปวชปวสจะมี question mark แค่อันเดียวก็คือให้หาคำตอบเดียว เห็นภาพมากขึ้นเนาะความต่างแต่การเรียนรู้การเทคนิคการคิดเหมือนเดิมครับเนี่ยแต่ความต่างคือว่าถ้าป.ตรีป.โทจะให้คิด2อย่างถ้าเป็นปวชปวสจะให้คิดอย่างเดียวอันนี้เคลียร์เนาะครูสรุปครับ จีวร ก็เทียบกับเสื้อนั่นแหละจีวรคือเสื้อพระนั่นเองก็เปรียบเทียบกับเสื้อของเราใช่ปะส่วนย่ามก็คือกระเป๋าพระนั่นเองนั่นก็คือแทนตัวแทนของกระเป๋า นักเรียนมองออกใช่ไหมครับ จีวรคือเสื้อผ้าของพระก็เทียบกับเสื้อผ้าของเรานี่แหละเราใส่เสื้อพระใส่จีวรถูกไหมครับ ย่ามเทียบเท่ากับกระเป๋าของพระก็คือเทียบเท่ากระเป๋าของเราเหมือนกัน ย่ามก็คือกระเป๋าพระถ้าเปรียบเทียบกับฆราวาสเหมือนเราก็คือกระเป๋าที่เราใส่ของถูกไหมครับดังนั้น ย่ามก็เทียบกับกระเป๋าไปในทางเดียวกันเลยจีวรคือเสื้อย่ามก็คือกระเป๋ากระเป๋าก็มีคำตอบเดียวข้อนี้ง่ายครับนักเรียน โอเคไหมครับ เคลียร์เนาะนักเรียน สายไหล่นี่ไม่เกี่ยวแน่นอนครับนักเรียนทราบอยู่แล้ว ตะกร้านี่มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ แต่นักเรียนจินตนาการครับ ทำไมตอบไม่ได้ครูสามารถชี้แจงนักเรียนแบบชัดเจนได้นะครับ ตะกร้าส่วนใหญ่ทำด้วยไม้ตะกร้าส่วนใหญ่ทำด้วยพลาสติกถูกปะตะกร้าส่วนใหญ่ทำด้วยพลาสติกกับตะกร้าส่วนใหญ่ทำด้วยไม้ ไม่มีตะกร้าไหนเลยทำด้วยผ้า นี่ชัดเจนนะนักเรียนจริงๆตะกร้ามันก็ถูกนะใช้ใส่ของได้นะแต่ตะกร้าการทำของตะกร้ามันสามารถทำโดยการจักสานด้วยไม้หรือทำด้วยการหลอมพลาสติกกลายเป็นตะกร้าดังนั้นโอกาสที่ตะกร้าเป็นผ้าไม่มีเลย ย่ามมีลักษณะเป็นผ้ากระเป๋าก็เป็นผ้าได้นะนักเรียนทราบใช่ไหมครับกระเป๋าตังบางอันก็เป็นผ้าถูกไหมกระเป๋าที่เราเรียกในนามอะไรครับถุงผ้ามันก็เป็นกระเป๋าผ้าเหมือนกันดังนั้นถุงผ้าของเราก็เทียบได้กับย่ามของพระถุงผ้าก็คือสิ่งที่เราเรียกในนามกระเป๋าใส่ของนั่นแหละถูกไหมเคลียร์ไหมครับดังนั้นจริงๆมีโอกาสตอบข้อ3ได้นะแต่ด้วยเหตุผลว่าข้อ3มันไม่สามารถเปรียบเทียบได้เพราะว่าข้อ3มันเป็นไม้กับพลาสติก สิ่งที่เป็นย่ามคือสิ่งที่เป็นผ้าดังนั้นกระเป๋าสามารถทำจากผ้าได้ครูสอนเคลียร์นะครับ มองภาพออกเนาะ อีกทีครับจีวรคือเสื้อผ้านั่นเองคือเสื้อย่ามก็คือกระเป๋าครับ ต่อมาข้อ17นี่แหละของจริงครับข้อ17มีหลายๆคนตอบผิดครับ ข้อ17ต่อให้เป็นระดับปวชปวสถือว่าข้อนี้ยากครับถ้านักเรียนไม่มีหลักการพิจารณาและนักเรียนไปฟังหลักการพิจารณาแบบผิดๆมานักเรียนก็ยิ่งสับสนวิธีการถูกปะดูครูสอนดีๆนะข้อนี้เป็นไปได้2ข้อดูนะครับ มุ้งลวดนักเรียนรู้เนาะมุ้งลวดเอาไว้กันยุงนะครับมุ้งลวดก็จะอยู่ที่หน้าต่างเพื่อกันยุงเข้าใช่ปะสมัยก่อนเรากางมุ้งแต่สมัยนี้เราไม่กางเราติดมุ้งลวดไว้ที่หน้าต่างใช่ไหมครับ มุ้งลวดติดกับหน้าต่างนักเรียนจินตนาการตามครูนะมุ้งลวดติดกับหน้าต่างถูกปะ รูปภาพก็ต้องติดกับอะไรครับ ต้องติดกับผนังใช่ปะนักเรียนก็ไปกาผนังปุ๊บ สรุปผิดนะครับ ใช่ไหม รู้ป่ะทำไมผิด มันเกือบถูกนะนักเรียนครูให้ถูกหนึ่งข้อถูกหนึ่งที่ มันเหมือนจะถูก ถูกไหมมุ้งลวดเอาไว้ติดกับหน้าต่างรูปภาพก็ติดกับผนังไงเหมือนจะถูกนะแต่รูปภาพไม่มีทางติดกับสีสันแน่นอนไม่เกี่ยวสีสันคือสิ่งที่อยู่ในรูปภาพใช่ไหมอันนี้ไม่เกี่ยวอยู่แล้วครับ ต่อมาครับนักเรียน ดูดีๆนะ อัลบั้มรูปภาพอยู่ในอัลบั้มยังไงรูปภาพอัลบั้มเอาไว้ใส่รูปภาพนะ ใส่ ข้อนี้ก็เหมือนจะเป็นไปได้นะเรียนดูดีๆนะ และข้อหนึ่งกรอบรูป ข้อนี้ครูบอกเลยยากที่สุดท่านเรียนพิจารณาไม่เป็นแต่ถ้าเรียนฟังครูสอนนักเรียนจะเข้าใจลึกซึ้งดูนะครับ ข้อสอบกพเล่นอย่างนี้เลยครับถ้าเรียนจินตนาการอุปมาต้องชัดเจนที่สุดใกล้เคียงที่สุดนักเรียนถึงจะกาข้อนั้นแม้มีคำตอบหลายข้อเราหาได้แค่ข้อเดียวจริงๆนักเรียนจินตนาการหน้าต่างครับ นี่คือหน้าต่าง ครูสอนง่ายๆปะ แล้วเวลาเขาติดมุ้งลวดเขาทำยังไงครูวาดได้ด้วย เพราะว่านักเรียนก็เคยเห็นมุ้งลวดเขาจะติดขอบเหล็กไว้ที่หน้าต่างขอบเหล็กอย่างนี้เนาะขอบเหล็กก่อน เนี่ยคือขอบเหล็กที่ติดกับหน้าต่างจากนั้นมันจะเป็นแถบของมุ้งลวดใช่ไหมกันยุงครับเนี่ยมุ้งลวดคือตะข่ายตาทีเหมือนมุ้งในปัจจุบันนี้ครับ แต่ว่ามันเอาไปติดหน้าต่างเพื่อกันยุงเข้าหน้าต่างเลยครับเราไม่ต้องกางมุ้งใช่ไหมแบบเนี้ยมุ้งลวด มันจะตาทีแบบเนี้ยใช่ไหมครับมุ้งลวด เหมือนอะไรเนี่ยชัดเจนมากเนี่ย หน้าต่างอยู่ด้านนอกหน้าต่างอยู่ด้านนอก มุ้งลวดอยู่ด้านใน มุ้งลวดอยู่ด้านใน แบบนี้ปะแสดงว่าหน้าต่างมุ้งลวดเอาใส่เข้าไปในหน้าต่างถูกปะ แล้วรูปภาพล่ะ เวลานักเรียนติดรูปภาพนักเรียนทำไงเวลาเพื่อนรับปริญญาเกิดอะไรขึ้น เวลาเพื่อนรับปริญญา อันนี้ก็คือกรอบรูปกรอบหลุยกรอบอะไรก็แล้วแต่ที่เราสั่งจากมหาลัยให้เราสั่งได้สมัยครูรับปริญญาเนาะเรียนที่จุฬาก็มีให้เลือกกรอบ ครูก็เป็นครั้งเดียวในชีวิตเนาะไม่ว่าจะป.ตรีป.โทครูก็เลือกกรอบเป็นกรอบหลุยอะประมาณนั้นนะเนี่ยแต่มันก็ไม่ได้แพงโอเวอร์หรอกแต่ก็แพงอยู่สำหรับเด็ก ในสมัยนั้นถูกไหมครับเพราะว่าครูก็ไม่ได้รวยครับไม่ได้มีตังค์นะแต่ก็ครั้งหนึ่งในชีวิตก็เก็บตังค์แล้วก็เป็นเอากรอบดีๆอะไรเงี้ยครับนักเรียนดูนะกรอบใช่ไหมครับมันจะเป็นกรอบรูป พอกรอบรูปเสร็จมันก็จะใส่รูปนักเรียนเข้าไปข้างในใช่ปะแบบนี้ปะ ก็จะใส่รูปภาพเราไปข้างใน แล้วต่อมานี่ก็คือรูปภาพของเราใช่ปะกรอบรูป เห็นปะเนี่ยคล้ายกันมากเลยปะ ด้านนอกคือกรอบรูปด้านในคือภาพของเรา เห็นภาพปะ ดังนั้น มุ้งลวด ดูครูนะมุ้งลวดกับรูปภาพ มันก็คือสิ่งที่อยู่ด้านในใช่ปะ อันนี้ปะ ครูว่านี้ชัดเจนปะ แล้วหน้าต่างมันคือสิ่งที่อยู่ด้านนอกปะ เนี่ยครับดังนั้นข้อนี้ข้อที่ถูกต้องกพ.ก็เฉลยข้อนี้ครับต้องตอบกรอบรูปเห็นไหม หรือนักเรียนนึกง่ายๆครับมุ้งลวดเวลาจะติดตั้งมุ้งลวดมุ้งลวดต้องอยู่ข้างในหน้าต่างหน้าต่างอยู่ด้านนอกสุดติดมุ้งลวดเข้าไปด้านใน เวลานักเรียนมีรูปภาพเวลานักเรียนจะใส่รูปภาพนักเรียนก็ต้องมีกรอบแล้วใส่รูปภาพเข้าไป ติดกับในกรอบถูกปะดังนั้นคำตอบคือ1ทำไมไม่ใช่อัลบั้มนักเรียนอัลบั้มเวลาใส่มันสอดภาพเข้าไปนะครับไม่เหมือนกันเนาะมันสอดภาพ อัลบั้มไม่มีกรอบนะครับถูกไหมอันนี้มีกรอบ ผนังเหมือนจะใช่แต่ว่าผนังใช้การติดไปเลยถูกปะไม่ได้อยู่ในกรอบ ดังนั้นนักเรียนจะเห็นภาพเนี่ยครับ เขาเรียกอุปมาอุปไมยหน้าต่างมันก็เทียบเท่ากรอบรูปนี่แหละครับถูกปะส่วนมุ้งลวดกับรูปภาพก็เหมือนสิ่งที่เขาใส่เข้าไปมุ้งลวดใส่เข้าไปในหน้าต่าง กรอบรูปก็มีรูปภาพใส่ไว้ข้างในนักเรียนรู้ไหมครับข้อนี้ออกข้อสอบในกพ.วันที่8เลย ข้าวต้มกับ อะไรครับจำได้อยู่ปะ ที่มีคำว่าข้าวต้มอ่ะเนาะนักเรียนครูใบเล่นๆเดี๋ยวครูมาเฉลยแล้วกัน ข้าวต้มมัดกับอะไรนั่นนะครับนักเรียน มันก็จะมีรูปลักษณ์เหมือนกันใช่ไหมครับประมาณนั้นเนาะ ข้อนี้ครับเป็นโมเดลของข้อสอบรอบป.ตรีที่ผ่านมาครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวข้อสอบรอบป.ตรีเดี๋ยวครูเอามาสอนให้ด้วยแต่นักเรียนรู้วิธีคิดแล้วใช่ไหมครับมันต้องระวังแบบนี้เนาะข้อนี้หลายๆครั้งเราพลาด ได้นะ ส่วนเมื่อวานที่ครูสอนจำได้ไหมครับของป.ตรีป.โท ที่มีคำว่าไฟกับความร้อนนะเนาะ ข้อสอบกพก็เอาไปออกครับในความหมายที่ตรงกันข้อสอบกพก็เอาไปออกถูกปะ ข้อสอบกพออกสติสัมปชัญญะถูกปะเนี่ยสติกับสัมปชัญญะสติกับสัมปชัญญะมันมีความหมายเหมือนกันดังนั้นโศกเศร้ากับเสียใจก็มีความหมายเหมือนกันนักเรียนก็ต้องกาข้อนั้นทันปะชัดเจนนะนักเรียน ข้อนี้ ข้อ17กพก็เอาไปออกครับ แต่แค่เปลี่ยนเป็นข้าวต้มมัดอะไรเงี้ยถูกไหมครับ ข้าวต้มมัดกับอันนี้ควรคู่กับอะไรอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวครูมาเฉลยให้ดูโอเคนะ ดังนั้นนักเรียนรู้เทคนิคเบื้องต้นในการคิดก่อนครับ17แล้วต่อไป18ครับ ประมาทคู่กับ ระวังแล้วระลึกคู่กับอะไรนักเรียนดูวิธีคิดของครูนะครับนักเรียนจินตนาการประมาท ประมาทเป็นสิ่งไม่ดีปะ ความประมาทเป็นสิ่งไม่ดี แต่ระมัดระวังเป็นสิ่งที่ดีปะครูเขียนอย่างนี้ชัดเจนปะเนี่ยแสดงว่าประมาทกับความระมัดระวังมันเป็นสิ่งที่เป็นอุปมาอุปไมยในลักษณะตรงข้ามนักเรียนพิจารณาแบบครูก็จะง่ายเช่นกันถูกปะ เขาเริ่มที่ประมาท ใช่ไหมครับเนี่ยอุปมาอุปไมยมันเทียบได้หลายแบบดังนั้นนักเรียนไปฟังมาแบบงงๆนักเรียนก็จะไม่เห็นภาพชัดเจนใช่ไหมถ้านักเรียนมีวิธีคิดแบบครูนักเรียนจะนึกออกอ๋อประมาท มันมีความหมายตรงข้ามกับระวังนะประมาททำให้เกิดอุบัติเหตุแต่ระมัดระวังทำให้เราปลอดภัยดังนั้นแน่นอนแสดงว่าเป็นลักษณะของคำตรงข้ามใช่ปะนักเรียนก็ทำต่อ ระลึก อะไรก็อ๋อระลึกเป็นสิ่งที่ดีปะ ระลึกเป็นสิ่งที่ดี เราระลึกถึงคนอื่นใช่ปะ ดังนั้นดีและอีกอันนึงเรียนคิดว่าเป็นอะไรครับอีกอันก็ควรเป็นอะไรครับ สิ่งที่ไม่ดีสิสักอย่างที่เลือกมา สิ่งที่ไม่ดีควรอะไร ควรเป็นลืมปะ มีข้อเดียวให้กายอยู่แล้ว จินตนาการครับความจำนักเรียนมีความจำย่อมเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหม คิดคำนึงคิดถึงมันก็เป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมเราคำนึงถึงคนอื่นจะทำอะไรก็คิดถึงคนอื่นไม่อยากให้คนอื่นเดือดร้อนมันก็เป็นสิ่งที่ดีใช่ปะเหตุการณ์อันนี้ไม่เกี่ยวอยู่แล้วอันนี้ช้อยหลอกมันก็เป็นได้แค่นี้ แต่คำว่าลืมเราลืมคนอื่นเราลืมสูตรเราก็ทำข้อสอบไม่ได้ลืมเป็นสิ่งไม่ดีใช่ปะ ดังนั้นเนี่ยครับข้อสอบกพ ทันครูปะ ครูอธิบายชัดเจนเนาะประมาท เป็นสิ่งไม่ดี ระวังเป็นสิ่งดีแสดงว่ามันมาในแนวทางตรงข้าม ระลึกเป็นสิ่งที่ ดีดังนั้นตรงข้ามกับสิ่งไม่ดีนักเรียนก็ต้องเอาการลืมใช่ปะเพราะที่เหลือนักเรียนดูลูกศรครูจะเข้าใจลูกศรหัวขึ้นหมดเลยเห็นไหม ครูเฉลยถูกด้วยครับในกพก็เฉลยข้อนี้เห็นไหมครับ ดังนั้นนักเรียนฝึกไปเรื่อยนักเรียนจะเห็นภาพพอมองภาพออกครับโอเคนะ ต่อไปครับ ฝึกฝน เกิดทักษะ นักเรียนฝึกฝนบ่อยๆใช่ไหมครับ ก็จะเกิดทักษะ แต่จริงๆมันเป็นแบบนี้ป่ะเนี่ย เราฝึกทักษะเรา เรามีทักษะทักษะเกิดจากการฝึกฝนถูกปะทำแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะเนี่ยทักษะเกิดจากการฝึกฝน ถูกไหมครับหรือนักเรียนจะเอาอีกข้างหนึ่งก็ได้สมมตินักเรียนงงใช่ไหมเอาอีกข้างหนึ่งก็ทำได้เหมือนกัน นักเรียนฝึกฝนเยอะๆจึงมีทักษะ skill ได้เหมือนกันนักเรียนฝึกคิดคณิตเยอะๆฝึกทำกฎหมายบ่อยๆนักเรียนก็จะมีทักษะที่เพิ่มขึ้นนักเรียนฝึกทำข้อสอบฝึกตัด choice ก็จะมีพื้นฐานที่มากขึ้นอะไรเงี้ยครับฝึกขับรถยนต์ทุกวันนักเรียนจะขับเก่งขึ้น ประมาณนั้นทุกครั้งแท็กซี่ขับรถยนต์ทุกวันเขาเลยขับคล่องนะครับเพราะว่าการฝึกฝนย่อมทำให้เกิดทักษะในด้านต่างๆอยากจะเรียนเก่งก็ฝึกฝนในด้านการเรียนอยากจะขับรถเก่งก็ฝึกฝนในด้านขับรถเห็นภาพเนาะดังนั้นการฝึกฝนย่อมทำให้เกิดทักษะ แล้วนักเรียนคิดว่าการผลิตย่อมทำให้เกิดอะไรได้ ข้อนี้ก็ค่อนข้างง่ายถ้าเรียนพิจารณาตามความเป็นจริง ผลิตมีผลด้านปริมาณปะ มันก็มีแต่ประเด็นคือ ปริมาณนั้นอ่ะ อาจจะมากก็ได้อาจจะน้อยก็ได้มันไม่แน่ ผลผลิตทำให้เกิดปริมาณอะไรเงี้ยครับคุณภาพมันอาจจะดีก็ได้มันอาจจะไม่ดีก็ได้มันก็ไม่แน่เหมือนกันนักเรียน เศรษฐกิจก็เช่นกันมันอาจจะดีก็ได้มันอาจจะไม่ดีก็ได้ถูกปะ แต่อันนี้ใช่แน่นอน การเนาะนักเรียน ดูครูสอนง่ายๆครับ มันคือการส่งออก ถ้านักเรียนผลิตได้นักเรียนส่งออกได้แน่นอนถูกปะ จะส่งของดีของไม่ดีแล้วแต่ครูไม่ได้หมายถึงสิ่งนั้นเนาะแต่ส่งออกได้แน่นอน จินตนาการครับเมื่อนักเรียนฝึกฝน ถูกไหม ฝึกฝนถูกปะ เมื่อนักเรียนฝึกฝนย่อมเกิดทักษะ มันคิดอย่างนี้นะ ข้อสอบกพคิดอย่างนี้เนาะไม่ได้กระโดดข้ามไปไกลนะนักเรียนฝึกฝนย่อมเกิดทักษะ จริงๆนักเรียนจริงๆต้องบอกงี้อุปมาอุปไมยเนี่ยบางทีมันก็ข้ามตัวนะนักเรียนทราบเนาะใครเคยดูครูติวก็จะรู้ว่ามันก็ข้ามตัวได้ คืออุปมาอุปไมยเนี่ยมีหลักการคิดที่หลากหลายมากๆมันเลยกำกวมไงหลายๆคนกาผิดเยอะไม่แปลกโรงเรียนครูเข้าใจเป็นครูครูก็กาผิดเพราะว่าถ้ามันกำกวมเยอะๆเราจะนึกไม่ออกแต่ประเด็นนักเรียนจำไว้ครับปีนี้กพ64กพ64ออกข้อสอบแบบค่อนข้างใจดี ยกตัวอย่างเช่นครูรีวิวไปให้แล้วเนาะอุปมาอุปไมยข้อสอบกพออกค่อนข้างตรงตัวดังนั้นถ้านักเรียนมีหลักการคิดที่ถูกต้องโอกาสถูกโอกาสเต็มมีสูงครับเพราะว่าพูดง่ายๆคือต้องบอกว่าอุปมาอุปไมยเบาๆเลยนะครับเบาลง ดังนั้นนักเรียนฟังครูติวนักเรียนจะเห็นแนวคิดโอเคไหมครับการฝึกฝนทำให้เกิดทักษะ การผลิต ย่อมทำให้เกิดการส่งออก นักเรียนผลิตสินค้าได้นักเรียนก็ส่งออกได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบส่งออกครูสอนชัดเจนเนาะ การผลิตทำให้เกิดคุณภาพเกี่ยวปะ นักเรียนจินตนาการสมมุติจะตอบคุณภาพการผลิตอาจจะผลิตไม่ได้คุณภาพก็ได้ ไม่แน่ ผลิตได้ปริมาณปะอาจจะปริมาณน้อยก็ได้ปริมาณมากก็ได้นะ ของบางอย่างปริมาณน้อยแต่ราคาแพงนะ เช่นนาฬิกาปาเต็กอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ดังนั้นปริมาณก็ไม่ได้มีผลเท่าไหร่ เศรษฐกิจ การผลิตที่ดีก็ไม่แน่ การผลิตที่ผลิตได้เยอะก็ไม่แน่ว่าเศรษฐกิจอาจจะดีหรือไม่ดีนะ มันเทียบกันไม่ได้เลยใช่ปะแต่ถ้าเรียนเทียบการส่งออกมันได้ ถ้าเราผลิตเราได้ส่งออกแน่นอน ถูกไหมครับ การฝึกฝนนักเรียนได้ทักษะแน่นอน การผลิตก็คือได้การส่งออก เห็นภาพไหมครับ แบบนี้จริงๆครับเนี่ยนักเรียนพิจารณาดีๆ ในห้องสอบพยายามเคลียร์ทุกประเด็นพยายามคิดให้มันเคลียร์ถ้าคิดให้มันเคลียร์โอกาสถูกสูงมาก อย่างข้อนี้นักเรียนเห็นไหม ครูเลื่อน เห็นข้อนี้ปะ มุ้งลวดเนี่ยกับกรอบรูปเนี่ยฆ่าเราตายเลยถ้าเรียนไปคิดลึกถูกปะแต่เรียนดูครูคิดครับ อุปมาอุปไมยก็คือการเปรียบเทียบที่มันใกล้เคียงนี่แหละ ใกล้เคียงที่สุดก็ข้อนั้น เคลียร์เนาะ ต่อไปดูข้อสุดท้ายเรียนจินตนาการ เขาบอกว่าคอคนคอระฆังงองูจอจานนักเรียนก็ไปดูมันคือตรงไหน นักเรียนต้องรู้จักอักษรภาษาไทยเนาะ กอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคน คอคนอยู่ตำแหน่งที่5คอระฆัง งองูจอจาน5 6 7 8มันเริ่มจากตำแหน่งที่5 6 7 8ถูกปะ แสดงว่านักเรียนรู้แล้วล่ะว่าตรงเนี้ย5 6 7แล้วก็8ถูกปะ นักเรียนก็รู้แล้วอ๋อ5 6 7 8แล้วเขาคู่กับอักษรตัวสุดท้ายหอหีบรอจุราออ่างหอนคูกนักเรียนดูนะหอหีบรอจุราออ่างหอนคูกนักเรียนทราบอยู่แล้วใช่ไหมครับอักษรภาษาไทยกับอักษรภาษาอังกฤษไม่เท่ากันมันต่างกันอยู่แล้วล่ะดังนั้นตัวนี้ที่นักเรียนจะโดนหลอกดูครูสอนง่ายๆนะเขาเอา5ตัวแรกขอโทษเขาเอา4ตัวแรก5 6 7 8แล้วเอา4ตัวหลัง ตัวหลังโดยเป็น4ตัวหลัง ตอนจบด้วยตอนสุดท้าย ไม่มีมากกว่านี้แล้วจบเอา4จบถูกปะ4ตัวตอนจบแค่นี้เรียนดูหลักการคิด ส่วน4ตัวแรกมันหายไปเช่นกันเวลานักเรียนพิจารณาอังกฤษนักเรียนมองดูเขาใช้หลักการเดียวกันปะ E F G H นับ1 2 3 4 5 6 7 8นักเรียนดู5 6 7 8ตรงกันเป๊ะเลยปะ ภาษาอังกฤษเขาก็เว้น4ตัวแรกนี่คือหลักการเปรียบเทียบดังนั้นนักเรียนเดารู้แล้วล่ะว่าในความเป็นจริงแล้ว ทิ้ง3ทิ้ง4ตัวแรกแล้วเอา5 6 7 8ภาษาไทยในไทยเนาะ ภาษาอังกฤษก็เว้น4ตัวแรกแล้วเอา5 6 7 8ถึง H ครับ นี่ก็คืออังกฤษ นักเรียนสังเกตว่ามันใช้หลักการเดียวกัน ก็คือเอาตัวที่ 5 เอาตัวที่ 6 เอาตัวที่ 7 เอาตัวที่ 8 เหมือนกัน เนี่ยครับ อันนี้ก็ 5 6 7 8 ถูกปะ ต่อมาอันเนี้ยเขาเอา 4 ตัวท้ายเฉยๆ 4 ตัวท้ายไม่มีมากกว่านี้แล้ว 4 ตัวท้ายก็คือหอหีบรอจุฬาออ่างหอนกคูก ถูกปะ ดังนั้นภาษาอังกฤษแม้มันไม่เท่ากับภาษาไทย แต่มันใช้หลักการเดียวกัน ตรงนั้นคือ 5 6 7 8 และ 4 ตัวท้าย อันนี้ก็ต้อง 4 ตัวท้ายเหมือนกัน แต่เป็น 4 ตัวท้ายในภาษาอังกฤษ แม้มันจะมีอักษรไม่เท่ากับไทย แต่มันเป็น 4 ตัวสุดท้าย 4 ตัวสุดท้ายคือตัวไหนครับ 1 2 3 4 W X Y Z นี่คือในนามตัว 4 ท้ายตอนจบ ถูกไหมครับ ดังนั้นคำตอบคือ W X Y Z ครับ เคลียร์ไหมครับนักเรียน ทุกประเด็นเห็นภาพมากขึ้นเนาะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อแนวคิดของนักเรียนครับ จริงๆ อุปมาอุปไมยมันคิดได้หลายเส้นทาง เวลานักเรียนไปเห็นเขาโยงนักเรียนอาจจะเริ่มงง มันไม่ได้คิดแบบนั้นไง มันคิดแบบนี้ ของจริงคือแบบนี้ นักเรียนดูครับ 5 ตัวแรกก็คือคอระฆัง คอคน คอระฆังงองูจอจาน มันก็เทียบกับ 5 ตัวแรกของฝรั่ง ให้สีเนาะ E F G H ใช่ไหมครับ ต่อมา ภาษาไทยมันเอา 5 ตัวสุดท้าย 4 ตัวสุดท้าย ดังนั้นภาษาอังกฤษก็ต้องเป็น 4 ตัวสุดท้ายเช่นกันก็ W X Y Z ครับ หลักการอุปมาแม้ตัวอักษรมันไม่เท่ากัน แต่ว่าตำแหน่งมันเท่าอ่ะ เคลียร์ไหมครับ ไม่มีอะไรเนาะ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนครับ แล้วก็สิ่งต่างๆ มองไปที่ใต้คอมเมนต์ครูจะแปะไว้ให้นักเรียนนะครับ สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อการสอบ โอเคนะ ไว้เจอครูในคลิปพรุ่งนี้เนาะ เดี๋ยวครูจะมาเฉลยข้อสอบของรอบ 8 พฤษภาที่ผ่านมาที่เป็นเกี่ยวกับ อุปมาอุปไมยนักเรียนจะเห็นภาพหลักการคิดมากขึ้น โอเคนะครับ ไว้เจอครูในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ